อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชะลีกะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ จินดามะณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนังอุปะสันติสิเนหัง มาตาปิตวะโอระหังปะโพตัญจะ มหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเย สักโกปัญชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตัง สารีปุตโตภวันตุเม สิทธิราพังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทานังสัพเพชนา พหูชนาปิยังมะมะ สักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเต สักกัตตวาธัมมารัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปาริลาหูปสามนังธัมมะเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยา วูปสเมนตุเต สักกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยัง สังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปสเมนตุเต อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสะยุคานิอัฏฐะปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกะระณีโย อนุตตรังปุญญักเขตตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตวา โอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังวังโปสัตุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเย สักโกปัญชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเม สิทธิราภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนางสัพเพชนาพหุชนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสานัง พุทธเตเชนะโสนทินานัสสันตุปัทวาสัพเพภุขาวูปัสเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริลาปริลาหูปสามนังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปัสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปัสเมนตุเต อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมาสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจัตตังไวทิตัพโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคละ เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโย ทักขิเนโยอัญชลีกรณีโย อนุตตรังบุญญเขตตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตวาโอราหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโว เยสโกปัญชังทัสมิงกินเนวา ทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเมสิทธิราพังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ พุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะสุทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเต สักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริลาหูปสามนังธัมมเตเชนะสุทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะสุทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปสเมนตุเต